สวัสดีครับพี่น้องพาพี่พี่น้องครับ มาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ พาพี่พี่น้องมาอยู่งานลงแขกเกี่ยวข้าวครับผม เดี๋ยวพาพี่พี่น้องชมบรรยากาศ การสีข้าวสมัยโบราณครับผม มาครับพี่น้องชมบรรยากาศครับผม กาศนะครับ สีข้าวสมัยโบราณครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็ สีทันทีครับ ข้าวที่ได้กลับไปให้สามเณรครับ ที่บวชเรียนกินนะครับผม บรรยากาศสีข้าวครับ สีข้าวครับ ตีน้ำตีน้ำครับผม ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ สำนักปฏิบัติธรรม วัดเชิงผาครับ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วครับข้าวมันบ่ได้หลายปานใดครับปีนี้ ผักแว่นท่วมข้าวครับเลยบ่ได้ข้าวครับพี่น้อง ก็พอได้ให้เณรกินอยู่ครับ บรรยากาศ สีข้าวครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ มาแล้วครับ ผู้เจ้าซิ่งมาแล้วครับ เจ้าขนข้าวมาแล้วครับ ตีข้าวครับ ตีข้าว สีข้าวทั้งตีทั้งสีครับ สมัยโบราณครับ สีข้าวครับผม มาเบิ่งเครื่องสีข้าวใกล้ๆครับ สีข้าวครับ บรรยากาศครับ สีข้าวครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
ไอ้ลูกจะมานับ อุ้ยละ
ตุ๊ขนข้าวมาให้แล้วครับ สีข้าวครับผม สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ เกี่ยวแล้วก็สีแล้วครับ หมด สีเขาครับผมบรรยากาศ สีเขาครับ สีเขาครับผมเกี่ยวเขาแล้วก็สีเขาครับลงแขกเกี่ยวเขาครับ ชาวบ้านบ้านเซิงผามาซอยกันครับผม ชาวบ้านบ้านเซิงผา <coughs> บรรยากาศครับ อยู่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ นี่เขาครับเดี๋ยวพาไปทางโน้นไปต้มโรงทานครับ เด็กๆ ก็มาช่วยงานครับวันนี้ สีข้าว สีข้าว ลงแขกเกี่ยวข้าว ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็มาสีแล้วครับ แล้วนี่มื้อเดียวครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม